สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็พบกันเช่นเคยครับกับโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore ดอท เน็ต นะครับสำหรับเมื่อวานนะครับก็วิเคราะห์บอลนะครับคู่วัตฟอร์ดนะครับพบกับเชฟฟิลด์เวนเดอร์นะครับผมนะก็จบสกอร์ไปวัตฟอร์ดชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมนะตั้งแต่นาทีที่เจ็ดนะครับผมและหลังจากนั้นก็ยิงไม่ได้อีกเลยนะครับผมนะเสียดายมากๆเลยนะครับใครที่ไปเต็งวัตฟอร์ดนะครับก็ได้เงินคืนนะครับเพราะว่าเสมอนะครับผมนะส่วนใครไปสูงนะครับผมนะก็อดนะครับผมนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอล แก้ตัวให้ดูนะครับผมนะโอเค สำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นบอลพรีเมียร์ลีกนะครับผมนะกลับมาเตะแล้วคู่นะครับเลสเตอร์พบกับแมนซิตี้นะครับคืนนี้นะครับผมนะเตะเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปลุยคู่นี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสถิติของฝั่งเลสเตอร์ซิตี้กันก่อนเลยนะครับว่าห้านัดหลังสุดจะทำได้กี่ประตูนะครับเลสเตอร์นะครับทำได้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับสิบสองประตูโอเคครับเจ้าบ้านของเรา ส่วนแมนซิตี้นะครับทำได้สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เอ้ยไม่ใช่สิบสองนะครับผมนะ สิบสองนะครับผมนะนับผิดนะครับผมนะ สิบสองประตูนะครับเท่ากันเลยนะครับนะสูสีกันมากๆเลย ต่อไปนะครับอันดับกับคะแนนนะครับ แมนซิตี้นะครับอยู่อันดับหนึ่งคะแนนเจ็ดสิบเอ็ดนะครับอันดับหนึ่งนะครับคะแนนเจ็ดสิบเอ็ดนะครับฝั่งทีมเยือนของเรา ส่วนเลสเตอร์ซิตี้นะครับอันดับสามคะแนนห้าสิบหกนะครับ อันดับสามนะครับคะแนนห้าสิบหกนะครับ เรียบร้อยครับต่อไปเป็นราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็แมนซิตี้นะครับเปิดออกมาต่อเลสเตอร์นะครับที่หนึ่งลูกนะครับแล้วก็สูงต่ำนะครับ สองลูกครึ่งนะครับผมนะ สองจุดห้า ลูกนะครับโอเค ทีมเจ้าบ้านเป็นทีมรองนะครับผมนะต่อรองหนึ่งลูกนะครับ สูงต่ำนะครับอ่าสองลูกครึ่งนะครับผมนะกดวิเคราะห์เลย ผลการคำนวณคู่นี้ก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะสูตรบอกว่าจะมีโอกาสสกอร์สูงอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูตรแนะนำสูงแรกแล้วก็สูงเต็มเลยนะครับนะส่วนโอกาสชนะนะครับจะเป็นทางของทีมเยือนนะครับแมนซิตี้มีอยู่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนเจ้าบ้านนะครับผมนะ เลสเตอร์มีอยู่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ห่างกันไม่มากนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูสถิติ ที่เคยเจอกันนะครับโอเคครับจากสถิติที่เคยเจอกันนะครับผมนะในแมตช์ล่าสุดนะครับเลสเตอร์ก็สามารถชนะแมนซิตี้ไปได้นะครับผมนะห้าประตูต่อสองนะครับผมนะชนะนอกบ้านด้วยนะครับผมเลสเตอร์แล้วก็ แมตช์รองลงมานะครับแมนซิตี้ก็สามารถชนะเลสเตอร์ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับดูทรงแล้วก็ค่อนข้างที่จะสูสีกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมนะแต่ดูจาก ฟอร์มแล้วนะครับแมนซิตี้ก็เหนือกว่าอยู่นะครับผมนะเพราะว่าชนะมาเยอะเลยนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะออกสูงสามลูกด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมนะโอเคครับกลับมาที่สูตรของเรานะครับผมหลังจากที่ดูสถิติคร่าวๆนะครับผมเราก็จะมาวิเคราะห์ร่วมกับสูตรนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมองว่าให้เล่นไปที่สูงแรกนะครับสูงแรกสูงแรกแล้วก็สูงเต็มเวลานะครับผมนะผมว่ามีสักสามลูกนะครับสำหรับวันนี้นะครับสูงเต็มน่าจะมานะครับผมนะโอเคส่วนเต็งนะครับผมว่าเล่นไปที่ทีมเยือนแมนซิตี้ดีกว่านะครับผมว่าน่าจะเอาชนะได้นะครับผมนะไม่หนึ่งก็สองประตูนะครับผมลุ้นไปที่ทีมเยือนดีกว่าแมนซิตี้นะครับผมนะโอเคสำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็สามารถตามได้ใครที่ไม่ชอบก็สามารถสวนได้เลยนะครับผมนะใครที่อยากได้โปรแกรมตัวนี้ไปใช้ส่วนตัวนะครับผมนะสร้างกำไรได้จริงนะครับผมนะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนถึงไม่อยากได้นะทั้งๆที่แม่ง ทำเงินได้ด้วยนะครับผมนะช่วยให้เราทำกำไรได้ด้วยนะครับผมนะคนก็ยังไม่ค่อยจะเอานะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฟรีด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจจริงๆก็ทักมานะครับผมนะผมให้ฟรีนะครับผมไม่หักเงินไม่หักค่าใช้จ่ายอะไรทั้งนั้นเลยนะครับผมนะแค่มาคุยกันตกลงกันแค่นั้นก็พอนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ